ครับรุ่นนี้เป็นรุ่น iPhone 11 Pro Max นะครับลูกค้าแจ้งมาว่านะครับตัวเครื่องใส่ซิมนะครับเข้าไปตัวเครื่องจะขึ้นไม่มีบริการ สลับกำลังค้นหานะครับอาการแบบ สวัสดีครับก็วันนี้นะครับผมช่างเบียร์ร้าน IDO Mobile Service นะครับวันนี้เรามาดูกันกับอีกหนึ่งอาการนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น iPhone 11 Pro Max นะครับลูกค้าแจ้งมาว่านะครับตัวเครื่องใส่ซิมนะครับเข้าไปตัวเครื่องจะขึ้นไม่มีบริการ สลับกำลังค้นหานะครับอาการแบบนี้ส่วนใหญ่จะเกิดจากตัวเมนบอร์ดมีปัญหานะครับเดี๋ยวผมลองถอดซิมแล้วใส่เข้าใหม่ให้ลูกค้าดู พอถอดซิมออกนะครับก็จะขึ้นว่าไม่ได้ติดตั้งนะครับซิมการ์ดนะครับ อันนี้ก็เป็นซิมใช้งานของที่ร้านอยู่แล้วนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เครื่องเนี่ยนะครับก็จะขึ้นกำลังค้นหานะครับ ลองเช็คนะครับโมเด็มเฟิร์มแวร์ว่าอยู่ไหมนะครับกดดอกจันสี่เหลี่ยม06สี่เหลี่ยมนะครับ เครื่องนี้นะครับโมเด็มเฟิร์มแวร์ไม่หายนะครับแต่เกิดจากระบบไฟนะครับต้องแก้ไขที่ตัวบอร์ดนะครับ จุดเสียไม่ซ้ำซ้อนใช้เวลาในการทำประมาณ2ชั่วโมงนะครับบวกลบนิดหน่อยเดี๋ยวเราไปดูกันระหว่างในการทำนะครับ ครับก็เครื่องนี้นะครับทางร้านจัดการซ่อมตัวบอร์ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาใส่ซิมกันดูนะครับอันนี้ก็เป็นซิมที่ร้านนะครับซิมที่ใส่ก่อนหน้านี้แล้วไม่มีบริการนะครับหรือว่าไม่กำลังค้นหานะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ dtac นะครับขึ้นเลยนะครับเป็น 4G นะครับ ก็เครื่องตอนนี้ก็มีสัญญาณตามปกติแล้วนะครับเดี๋ยวลองเทสโทรดูนะครับ
ขอโทษค่ะ คุณมียอดเงินคงเหลือไม่เพียงพอสำหรับ
อันนี้ก็โทรออกได้ปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเทสฟังก์ชันกันดูนะครับ เครื่องนะครับถ้าเครื่องมาใช้งานได้ปกติครบทุกฟังก์ชันนะครับซ่อมเสร็จก็ต้องใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เพิ่มลดเสียงนะครับได้อยู่นะครับ กล้องหลังนะครับคูณ1คูณ2คูณ 0.5 กล้องหน้า ใกล้ไกลนะครับ Wi-Fi นะครับ เจอสัญญาณปกตินะครับลองต่อดูนะครับ
ไหนลองเล่นเปียโนให้หมอฟังหน่อยสิ
ต่อได้นะครับ
เล่นเปียโนเหรอ
บลูทูธเจออยู่นะครับ ระบบเสียงมีนะครับ
เล่นเปียโนให้หมอ
แบตเตอรี่เช็คเจอนะครับ ลองสแกนใบหน้าดูนะครับ สแกนใบหน้าได้อยู่นะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับใช้เครื่องนะครับ iPhone 11 iPhone 11 Pro และ iPhone 11 Pro Max นะครับกรณีถ้าเครื่องมีปัญหานะครับใส่ซิมเข้าไปขึ้นว่ากำลังค้นหาสลับกับไม่มีบริการนะครับกดดอกจันสี่เหลี่ยม06สี่เหลี่ยมนะครับถ้าเลขโมเด็มเฟิร์มแวร์ยังอยู่ เครื่องลักษณะนี้มีโอกาสซ่อมได้ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าจุดเสียไม่ซ้ำซ้อนใช้เวลาในการทำประมาณ2ชั่วโมง สนใจก็สามารถติดต่อทางร้านได้เลยร้าน IDO Mobile Service เบอร์ติดต่อ 089-133-4450 ช่างเบียร์นะครับยังไงก็ฝากลูกค้ากดติดตามกดถูกใจช่อง YouTube เพจ Instagram และ TikTok ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเค